พรยามเช้า
ปฐมกาลบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ เก้า เหตุฉะนี้จึงเรียกเมืองนั้นว่าบาเบล เพราะว่าที่นั่นพระยาเวห์ทรงทำให้ภาษาของคนทั้งโลกวุ่นวายไป และพระยาเวห์ทรงทำให้พวกเขากระจัดกระจายไปทั่วพื้นแผ่นดิน
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะคะ กลับมาเจอกันในรายการพรยามเช้านะคะ พี่น้องรายการที่จะนำพี่น้องทุกท่านนะคะ ร่วมรับพระพรผ่านพระคำของพระเจ้านะคะ ในเช้าวันนี้นะคะ เราอยู่ด้วยกันในปฐมกาลนะคะ ที่เราจะร่วมเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะคะ ในเช้านี้อยู่ในปฐมกาลบทที่ สิบเอ็ด นะคะ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เก้านะคะ ซึ่งอาจารย์ฝ้ายให้หัวข้อว่า ความสำเร็จที่แท้จริงมาจากพระเจ้าผู้เดียวนะคะความสำเร็จที่แท้จริงมาจากพระเจ้าผู้เดียว พี่น้องคะเมื่อดูใน พระคัมภีร์ในบทที่ สิบเอ็ด นะคะ ได้บันทึกไว้อย่างนี้นะคะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนทั่วโลกนะคะพูดภาษาเดียวกัน แล้วก็มีศัพท์สำเนียงเดียวกันนะคะ แต่เมื่อเขาย้ายไปอยู่ที่ตะวันออกนะคะ หรือว่าที่ราบในดินแดนชินานะคะ เขาจึงตั้งหลักอยู่ที่นั่นนะคะ และพวกเขานะคะก็มีแผนการนะคะ พวกเขาก็คิดอย่างนี้ว่ามาเถิดเราจงทำอิฐและเผาให้สุกแข็ง เขาจึงใช้อิฐต่างหินนะคะ แล้วก็ใช้ยางมะตอยต่างปูนนะคะ เพื่อเขาพูดว่ามาเถิดให้เราสร้างเมืองขึ้นสำหรับเราและสร้างหอคอยให้ยอดเทียมฟ้านะคะ ให้เราทำชื่อเสียงไว้เพื่อเราจะไม่ถูกทำให้กระจัดกระจายไปทั่วโลก เมื่อพระยาเวห์เสด็จลงมา ทอดพระเนตรเมืองนี้นะคะ แล้วก็เห็นหอคอยที่มนุษย์กำลังสร้างขึ้นนะคะ พระยาเวห์ก็ตรัสว่าดูสิคนเหล่านี้เป็นชนชาติเดียวกันหมด มีภาษาเดียวกัน นี่เป็นเพียงแค่เบื้องต้นนะคะ สิ่งที่พวกเขาจะทำเท่านั้น และบัดนี้ไม่มีอะไรที่จะยับยั้งสิ่งที่พวกเขาคิดที่จะทำได้ ดังนั้น พระยาเวห์จึงบอกว่ามาเถิดให้เราลงไป ทำให้ภาษาของพวกเขาเนี่ยวุ่นวายที่นั่นนะคะ ก็คือเพื่อจะให้พวกเขาเนี่ยไม่เข้าใจภาษาของกันและกันได้ เมื่อพระยาเวห์ทรงทำให้พวกเขานะคะ กระจัดกระจายทั่ว พื้นแผ่นดินนะคะ คนเหล่านั้นเขาก็เลิกสร้างเมืองนั้นขึ้นนะคะ จากเมืองนี้นะคะเขาจึงเรียกว่าบาเบลนั่นเองนะคะ เพราะว่าที่นั่นนะคะพระยาเวห์ทำให้ภาษาของคนทั่วโลกวุ่นวายไป เพราะว่าพระยาเวห์ทรงทำให้พวกเขากระจัดกระจายไปทั่วแผ่นดินนะคะ พี่น้องคะเมื่อมนุษย์ล้มลงในความบาปนะคะ บาปแห่งการไม่เชื่อฟังเกิดขึ้นนะคะ เป็นบาปครั้งแรกในสวนเอเดน ทำให้พระยาเวห์เนี่ยทรงเห็นความชั่วร้ายของมนุษย์นั่นเองนะคะ ที่มี ปรากฏบนแผ่นดินโลกนะคะ และทรงเห็นว่าเขาความคิดในใจของเขาทั้งหลายเนี่ยล้วนเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายตลอดเวลานะคะ พระเจ้าจึงทำลายสิ่งมีชีวิตทั้งปวงนะคะ เมื่อพระองค์ทรงเห็นเขาโครงความคิดของมนุษย์นั่นเอง หอบาเบลนะคะ เป็นเหมือนกับอนุสาวรีย์นะคะ พี่น้องที่แสดงถึงความยิ่งใหญ่นะคะ ยิ่งใหญ่ให้ให้กับพวกเขาในเวลานั้นถ้าพวกเขาสร้างขึ้นนะคะ ซึ่งมันจะต้องปรากฏต่อสายตาของคนทั่วโลกนะคะ พี่น้องเป็นจุดเด่นของเมืองด้วย ในประวัติศาสตร์ได้บันทึกบอกว่าสูงแล้วก็กว้างประมาณ เก้าสิบสอง เมตรนะคะ ซึ่งสูงมากเกือบเทียบฟ้าเลย หอบาเบลนะคะ จึงเป็นเหมือนความสำเร็จของมนุษย์นะคะ พี่น้องแล้วก็เป็นเหมือนสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเลยนะคะ เป็นอนุสาวรีย์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อมนุษย์ แทนที่จะสร้างขึ้นเพื่อพระเจ้าใช่ไหมคะเมื่อเราเห็นแล้ว เขาสร้างขึ้นมาเพื่อจะให้เขามีความภาคภูมิใจนะคะ แล้วก็ทำชื่อเสียงให้กับเขา ดังนั้น ในปัจจุบันนะคะ เราให้ค่านิยมกับตนเองในเรื่องอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นความสามารถของเรา ความเก่งของเรา เช่น เราต้องมีบ้าน เราต้องมีของแพงๆใช้ บ้านใหญ่โต มีรถหรูๆ ตำแหน่งหรือหน้าที่ใหญ่โตต่างๆนะคะ วันนี้เมื่อเรากำลังสร้างอนุสาวรีย์เพื่อตนเองอยู่หรือเปล่านะคะ พี่น้องเพื่อที่จะอะไรคะ ให้คนสนใจในความสำเร็จของเรา สิ่งเหล่านี้นะคะไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราให้สิ่งเหล่านี้มากำหนดคุณค่าของเรานะคะ พี่น้องตัวตนของเรา ให้คนสนใจในความสำเร็จของเรา ในความยิ่งใหญ่ของเรา สิ่งเหล่านี้จะเข้ามาแทนที่พระเจ้าทันทีในชีวิตของเรานะคะ แต่ถามว่าเราทั้งหลายมีสิทธิ์ที่จะพัฒนาตัวเองได้ไหมในในหลายๆด้านนะคะ เรามีสิทธิ์ที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ แต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปแทนที่ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะคะ พี่น้องความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านั้น เราต้องให้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าผู้เดียว เพราะว่าทุกสิ่งที่เรากระทำใช่ไหมคะ พี่น้องทุกสิ่งที่เรามีสติปัญญาความสามารถของเรานั้น เราล้วนตระหนักว่ามาจากการอวยพรที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าทั้งสิ้น พระเจ้านะคะไม่ได้ต้องการให้พวกเขาคิดทำแผนการที่ยิ่งใหญ่เพื่อตัวเองนะคะ เพราะว่า คิดว่าพวกเขาสามารถยกตัวเองขึ้นเทียบเทียมพระเจ้าได้ แล้วก็แก้ปัญหาของตัวเองได้ พระองค์จึงต้องลงมาหยุดยั้งโครงการนี้ของมนุษย์นั่นเองนะคะทำให้พวกเขากระจัดกระจายไปทั่วโลกนะคะแล้วก็พูดคนละภาษา จริงๆพระเจ้านะคะพี่น้องต้องการให้มนุษย์เห็นว่าพระองค์ทรงเป็นคำตอบเดียวสำหรับปัญหาของพวกเขานะคะและพระองค์ก็ทรงเปิดเผยสำหรับแผนการนะคะสำหรับมนุษย์แก่อับราฮัมนั่นเอง ในความเชื่อของอับราฮัมนะคะพระพรที่จะมาถึงลูกหลานของอับราฮัมพระเจ้าก็สำแดงให้เห็นแล้วว่าในโลกนะคะจะได้เห็นการรอคอยนครนะคะซึ่งพระเจ้าทรงเป็นช่างเป็นนายช่างและก็ทรงเป็นผู้สร้างนั่นเองนะคะวันนี้พี่น้องที่รักคะความเชื่อของเรานะคะไม่ได้เกิดขึ้นจากความฝันหรือความพยายามของเราแต่รากฐานความเชื่อของเรานะคะอยู่ที่พระเจ้าผู้เดียว ดังนั้นนะคะวันนี้มีหลายสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำในชีวิตของเรานะคะเราต้องขอบคุณพระเจ้าผ่านสิ่งที่พระองค์กระทำผ่านชีวิตของเรานะคะและทุกสิ่งที่เรากระทำสติปัญญาความสามารถของเรานั้นเราต้องยกเกียรตินั้นให้พระเจ้าเพียงผู้เดียวนะคะเพราะพระองค์เป็นผู้ประทาน ความสามารถสติปัญญาทั้งสิ้นให้กับเรานะคะพี่น้องคะขอพระเจ้าอวยพระพรและเสริมกำลังพี่น้องในเช้าวันใหม่นะคะ